ท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนแปลงและพร้อมกับมันความหมายของคำว่า อำนาจกำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ยินดีต้อนรับกลับสู่ SR Car Review แต่วันนี้เราไม่ได้รีวิวรถยนต์เรากำลังพาคุณดำดิ่งไปยังหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ล้ำยุคที่สุดของรัสเซีย Su-57 Felon เครื่องจักรที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็ว หรือการพรางตัวเพียงอย่างเดียว แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อครอบครองทุกระดับของสนามรบในอากาศ Su-57 เกิดจากโครงการพัก เอฟ เอ และออกแบบโดยสำนักซูคอย ซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลก มันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแทนที่ MiG ยี่สิบเก้า และ Su-27 ที่ไม่สามารถรับมือกับสงครามยุคใหม่ได้อีกต่อไป นับตั้งแต่วินาทีที่คุณได้เห็นเครื่องบินลำนี้จอดอยู่บนรันเวย์ สิ่งหนึ่งที่คุณจะสัมผัสได้ทันทีคือ นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินไอพ่นธรรมดา แต่นี่คือคำตอบของรัสเซียต่อ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ จากอเมริกาแอร์และมันมีเขี้ยวเล็บที่พร้อมจะใช้ มองจากภายนอกรูปร่างของ Su-57 คือความดุดันเต็มรูปแบบลำตัวถูกออกแบบมาเพื่อพรางตัวจากเรดาร์โดยเฉพาะ ผิวลำตัวถูกออกแบบให้มีมุมเฉียงหลายระดับ จุดเชื่อมต่อแนบสนิทรวมถึงช่องเก็บอาวุธภายในทั้งหมดนี้ช่วยลดการสะท้อนเรดาร์ ถึงแม้จะไม่เงียบเท่ารุ่นอเมริกัน แต่ก็แลกมาด้วยการควบคุมที่ยอดเยี่ยม ปีกของมันถูกออกแบบให้เอียงในมุมที่เหมาะกับความคล่องตัวสูง ทั้งในระดับต่ำและความเร็วสูง ส่วนเครื่องยนต์ก็ถือเป็นหัวใจของเจ้านกเหล็กลำนี้ Su-57 ใช้เครื่องยนต์ AL สี่สิบเอ็น เอฟ หนึ่ง สอง ตัวแต่รุ่นใหม่จะอัปเกรดไปยัง Izdeliye สามสิบ ซึ่งเบากว่าทรงพลังมากกว่า และปล่อยความร้อนน้อยลงมันสามารถทำความเร็วได้สูงถึงมัค สองจุดศูนย์ และในอนาคตจะบินด้วยความเร็วเหนือเสียงแบบต่อเนื่องโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ซึ่งจะทำให้มันเป็นภัยคุกคามในสนามรบระยะไกลได้อย่างแท้จริง ภายในห้องนักบินก็ไม่ธรรมดาเลยมันเป็นคอกพิทแบบดิจิทัลทั้งหมดแสดงผลผ่านจอสีหลายจอแบบสัมผัส พร้อมกับ เอช ยู ดี แบบมุมกว้าง และระบบควบคุมด้วยเสียงเบาะนักบินถูกออกแบบให้เอนมากกว่ารุ่นเก่า เพื่อลดผลกระทบจากแรง G ในระหว่างการเคลื่อนไหวแบบฉับพลัน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในลำเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ใช้การรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์รอบทิศทาง ระบบตรวจจับอินฟราเรดและเรดาร์แบบหลายย่านคลื่นนักบินไม่ใช่แค่คนบังคับเครื่องบิน แต่เป็นผู้ควบคุมสนามรบในอากาศ แล้วมันทำอะไรได้บ้าง Su-57 เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ multirole หรืออเนกประสงค์มันสามารถทำภารกิจครอบคลุมตั้งแต่การควบคุมอากาศ การโจมตีภาคพื้นการรบอิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงโจมตีทางเรือมันสามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง สิบ ลูกภายในลำหากต้องการเก็บ stealth และสูงสุดถึง เจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัมหากติดอาวุธภายนอกอาวุธหลักประกอบด้วยขีปนาวุธ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม สำหรับรบในอากาศ เค เอช ห้าสิบเก้า เอ็ม เค สอง สำหรับโจมตีภาคพื้นและขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงในอนาคตและยังมีปืนใหญ่อากาศ สามสิบ มิลลิเมตร ภายในลำด้วย จุดเด่นอีกอย่างคือความคล่องตัว ด้วยหัวฉีดเครื่องยนต์ที่หมุนได้ สาม มิติทำให้ Su ห้าสิบเจ็ด สามารถแสดงท่าทางบินที่เหนือธรรมชาติ เช่นพักอาเชฟคอบรา การเลี้ยวฉับพลันในแนวราบ และการควบคุมในสถานการณ์ stall แบบที่เครื่องบินทั่วไปจะสูญเสียการควบคุม มันเกิดมาเพื่อการดวลในระยะประชิด แม้ว่าโลกกำลังเน้น stealth แต่รัสเซียเชื่อว่า Agility คือการเอาตัวรอด เรื่องฟังก์ชัน Su ห้าสิบเจ็ด ถูกออกแบบให้สามารถใช้งานจากสนามบินหน้าแนวรบที่ไม่สมบูรณ์ได้ มันมีล้อและระบบรองรับแรงกระแทกที่แข็งแรง ระบบภายในทั้งหมดออกแบบให้บำรุงรักษาง่ายแม้ในภาวะสนามรบ มันมาพร้อมกับระบบป้องกันตัวเอง สี่ร้อยสอง ฮิมาลายาสซึ่งสามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์หลอกล่อขีปนาวุธและทำงานร่วมกับเครื่องบินขับไล่อื่นได้แบบเป็นฝูง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบ เอ ไอ รุ่นอนาคตของ Su ห้าสิบเจ็ด จะทำหน้าที่ควบคุมฝูงโดรนโจมตี เอส เจ็ดสิบ โอโคทินิก บี แบบกึ่งอัตโนมัติไม่ใช่แค่บินเองแต่คิดเองยิงเองสื่อสารกันเองเป็นเครือข่ายการรบในอากาศยุคใหม่ที่อยู่ระหว่างการทดลองจริงแล้วในรัสเซีย แล้วราคาเท่าไหร่ จากรายงานเครื่องบิน Su ห้าสิบเจ็ด หนึ่งลำมีราคาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐถูกกว่าคู่แข่งอย่าง F สามสิบห้า หรือ F ยี่สิบสอง อย่างมากถึงแม้ราคานี้จะไม่รวมต้นทุนการวิจัยและพัฒนา แต่ก็น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินรุ่นใหม่ โดยไม่ต้องพึ่งพาทางการเมืองจากตะวันตก นั่นคือเหตุผลที่แอลจีเรียกลายเป็นลูกค้าต่างประเทศรายแรกของ Su ห้าสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกอย่างมีนักวิจารณ์กล่าวว่ารูปร่างของมันยังไม่เงียบพอเมื่อเทียบกับ F ยี่สิบสอง หรือ F สามสิบห้า อาร์ ซี เอส หรือพื้นที่สะท้อนเรดาร์ยังคงสูงกว่า เครื่องยนต์รุ่นใหม่ยังไม่พร้อมใช้ในทุกรุ่น และการผลิตก็ยังช้าปัจจุบันมีเพียงประมาณ สามสิบ กว่าลำในกองทัพรัสเซียเท่านั้น แต่รัสเซียตั้งเป้าว่าจะมีมากกว่า เจ็ดสิบหก ลำภายในปี สองพันยี่สิบแปด แม้จะมีข้อจำกัดเหล่านี้สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ Su ห้าสิบเจ็ด นั้นเป็นของจริงมันบินได้ มันทำภารกิจได้ มันเคยถูกส่งไปรบในซีเรียและตอนนี้มันยังทำหน้าที่ในยูเครน Su ห้าสิบเจ็ด เป็นเครื่องบินที่บอกให้โลกรู้ว่า รัสเซียยังคงพร้อมรบและพร้อมเผชิญหน้าทุกทิศทางในอากาศ แล้ว Su ห้าสิบเจ็ด เหมาะกับใคร มันเหมาะกับกองทัพที่ต้องการเครื่องบินยุคที่ ห้า โดยไม่ต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดจากโลกตะวันตก มันเหมาะสำหรับการรบแบบหลากหลายคล่องตัวราคาไม่แพงและยังเปิดรับเทคโนโลยีใหม่โดยไม่ลืมพื้นฐานด้านยุทธวิธี เปรียบเทียบกับคู่แข่ง F ยี่สิบสอง ชนะเรื่อง stealth F สามสิบห้า ชนะเรื่องสงครามดิจิทัล แต่ Su ห้าสิบเจ็ด ชนะเรื่องความคล่องตัวความยืดหยุ่นและความพร้อมใช้งานในสนามรบจริง ในยุคที่เรามีดาวเทียมเซ็นเซอร์และโดรนเต็มฟ้า Su ห้าสิบเจ็ด ยังคงแสดงให้เห็นว่า นักบินยังสำคัญว่าพลังขับเคลื่อนเสียงคำรามของเครื่องยนต์และสัญชาตญาณในการบินยังมีบทบาทสำคัญในการชี้ชะตาแห่งสงคราม สุดท้ายแล้ว Su ห้าสิบเจ็ด ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือคำประกาศว่า รัสเซียยังอยู่เรายังบินและถ้าคุณเห็นเราในเรดาร์อาจจะสายไปแล้ว ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม SR Car Review และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากดูรีวิวอาวุธหรือเทคโนโลยีอะไรในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ครับ